สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ของ Mahidol University Sustainability นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Miss U Salaya นะครับ ประจำวันพุธที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านติดตามชมไลฟ์ของ Miss U Salaya นะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับในช่วง Miss U สัมภาษณ์นะครับ สดสดร้อนๆเลยนะครับ เรานำผู้ชนะเลิศนะครับ Innovation for Campus Sustainability Contest 2021 นะครับ ซึ่งได้ผู้ชนะเลิศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเองนะครับ วันนี้เราเชิญนักศึกษาที่ชนะเลิศนะครับ ทีมที่ชนะเลิศนะครับ มาสัมภาษณ์ถอดเรียกว่าสัมภาษณ์เปิดใจในระหว่างการแข่งขันแล้วก็หลังแข่งขันกันเลยนะให้ได้เห็นกันเลยว่าโอ้โหคะแนนโหวตทำไมถึงมาเยอะขนาดนั้น แล้วก็เขาได้อะไรจากการที่เข้าประกวดในครั้งนี้ครับ แต่ก่อนที่จะไปถึง Miss U สัมภาษณ์นะครับ ญาตนะครับไปที่ มิสรอบรั้วศาลายาก่อนนะครับยินดีต้อนรับโปรดิวเซอร์ F ครับแล้วก็น้องแอมนะครับ สวัสดีครับโปรดิวเซอร์ F ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่น
นะครับ ตอนนี้ก็
มาที่
เดี๋ยวเราเล่าข่าวก่อนก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นะ
ได้ครับได้ครับ
ครับยังมีเวลากันอยู่นะครับเชิญเลยครับ ข่าวแรกเดี๋ยวเราเริ่มที่สภาพอากาศก่อนเชิญครับ
แน่นอนครับสภาพอากาศนี้หายห่วงนะครับศาลายาช่วงนี้อย่างที่ผมบอกว่า เป็นเวลาหลายเดือนมาแล้วฮะ <chuckles> ที่ สภาพอากาศเราฟ้าปรี๊ดเลยครับฟ้าปรี๊ดเขียวปรี๊ดเลยนะครับคือสภาพอากาศดีมากนะครับคุณภาพอากาศดีช่วงนี้ผมก็ออกกำลังกายทุกวันเลยนะฮะมีไปปั่นจักรยานทุกเช้าเนี่ยอากาศดีมากนะครับก็ดูนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยออกมาในสีสันสวยงามในโทนสีฟ้ากับสีเขียวนะครับก็คือสภาพอากาศดีนะครับค่า PM 10 ต่ำนะครับก็เราก็สามารถออกกำลังกายได้นะครับ ต่อมานะครับข่าวถัดไปเลยครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวก็ต้องฝากไว้หน่อยนะ อากาศดีๆ แต่ว่าช่วงนี้เขาเรียกว่า PM 2.5 PM 10 อาจจะต่ำแต่ว่าเรื่องของความชื้นอาจจะมาเยอะฝนตกหนัก <laughs> ฝนตกทุกวัน ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่านี้เป็นอาการไข้หวัดกับอาการที่เป็นโควิดนี่มันก็มีความใกล้เคียงกันมากแล้วนะ
ใช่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 ครับ
ครับเพราะนั้นก็รักษาสุขภาพตัวเองไว้ให้ดีก่อนนะครับ ก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรนะ ป้อง ดูแลสุขภาพตัวเองอย่าให้ชื้น อย่าให้หนาวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับนะข่าวแรกเลยนะครับ คณะสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะจัดประชุม วิชาการนานาชาตินะครับ The Fourth Environment and Natural Resource International Conference นะครับ ภายใต้แนวคิด Challenge Innovations and Transformation for Environmental Sustainability นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะครับ เป็นรูปแบบ Virtual Online นะครับ นักวิชาการนะครับนักวิจัยคณาจารย์นะครับผู้สนใจก็สามารถที่จะ submit manuscript นะครับหรือว่าบทความนะครับทางวิชาการนะครับเข้าไปร่วมได้นะครับเดก็สแกน QR code หา ดูในเรื่องของ deadline การส่ง abstract แล้วก็ส่ง full paper นะครับ conference นี้ก็เป็น conference ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับจัดโดยคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะครับใครสนใจก็ ทางวิชาการก็ submit ไปได้นะครับมีค่าใช้จ่ายด้วยนะรู้สึกนะครับมีค่าลงทะเบียนนะครับก็ตามที่ สแกน QR code ไปดูแล้วกันนะครับสนใจก็เข้าร่วมได้นะครับเป็นแบบ virtual online ครับ ถัดไปครับ อันนี้นี่อะไรครับอ๋อ
โครงสำนักงานสีเขียวครับอาจารย์
วิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับก็ได้รับการก็จะได้เข้ารับการตรวจประเมินสำนักงานสีเขียวและ
อา
Green Office นะจริงๆนี่ครับมหาวิทยาลัยมหิดลหลายส่วนงานก็ได้รับ Green Office ทุกปีนะครับปีนี้วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ก็เข้าร่วมด้วยนะครับจริงๆปีนี้เราก็มีประกาศไปแล้วนะก็ได้รับระดับทองระดับเงินกันด้วยนะครับก็ปีนี้วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ก็ เอา building นะครับเอาส่วนของ Pre College นะครับมา เข้าร่วมโครงการตรวจประเมินสำนักงานสีเขียวเพื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ถ้าผ่านจะผ่านระดับไหนก็จะมีแยกเป็นบรอนซ์เป็นเงินแล้วก็เป็นโกลนะครับถ้าได้ก็จะได้รับรางวัล สำนักงานสีเขียวนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันครับ นะครับ ข่าวถัดไปครับ
ค่ะ ก็สดๆร้อนๆเลยนะคะ วันที่ 1 กันยายนค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.กิติกร จมรดุสิตนะคะ รองอธิการบดีฝ่ายสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ เป็นประธานในการประกวด Innovation for Campus Sustainability Contest นะคะ 2021 โดยทีมที่ชนะเลิศนี่นะคะ ได้แก่ทีม AEXA ค่ะ กับผลงานศาลายาเอกค่ะ จากวิทยาลัยนานาชาติค่ะ แล้วก็ยังมีค่ะ
เดี๋ยวนี้
อา
มาอยู่ในห้องส่งกับเราด้วยนะ
<chuckles>
ไม่ได้ดูห้องส่งแบบพูดผิดมาออนไลน์อยู่กับเรา
อยู่กับเราครับอาจารย์
เดี๋ยวช่วงสัมภาษณ์เดี๋ยวจะได้คุยกันเต็มๆนะก็เรียกสดๆร้อนๆเพิ่งจะ
ผ่านออนไลน์
รู้สึกว่า เงินยังไม่ได้เลยนะเงินรางวัลยังไม่ได้เลยนะสดๆร้อนๆจริงๆนะครับอันนี้ก็
เดี๋ยวต้องเช็กดูว่าใส่ชุดเดิมหรือเปล่าใส่ชุดเดิมแบบในภาพหรือเปล่า
ใส่ชุดเดิมหรือว่าทำผมทำเผ้าทรงเดิมหรือเปล่า
อาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเจอกันครับเดี๋ยวมาเจอกับน้องๆกันนะครับ
นะ เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวดูข่าวอื่นก่อนนะครับข่าวถัดไปครับ
อันนี้เป็นข่าวแสดงความยินดีนะครับ ขอแสดงความยินดีแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์พูนพิศอมาตยกุลนะครับหรือหมอพูนพิศของเรานะครับที่ได้รับรางวัลเพชรสยามสาขาศิลปะประจำปี 2564 นี้ครับ
ท่านอาจารย์นายแพทย์พูนพิษนะครับท่านอาจารย์ก็เชี่ยวชาญหลายด้านนะ โอ้โหท่านนี่ไม่ได้เป็นแพทย์อย่างเดียวนะท่านยังมีความเชี่ยวชาญในเรื่องดุริยางคศิลป์ด้วยนะ
เล่นดนตรีเก่งมาก
เรื่องดนตรีไทย
ดนตรีไทยครับ
ใช่ไหมฮะดนตรีไทยและท่านเองก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งวิทยาลัยราชสุดาด้วยนะท่านที่ผมทราบนะครับท่านนี่มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยมหิดลแหมอย่างมากมายนะครับปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านนะครับที่ได้รับรางวัลเพชรสยามสาขาศิลปะประจำปีนี้ด้วยนะครับท่าน
อืม
บุคลิกปูชนียบุคคลของเราเลยนะครับท่านอาจารย์พูนพิษนะครับ ถัดไปครับอันนี้แหมเขาบอกให้ผมอ่านนะก็คณะทันตแพทย์นะครับแหมคิดค้น
<laughs>
เขาเรียกผลิตภัณฑ์นะครับที่มีฤทธิ์ยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ด้วยนะเป็นน้ำยาบ้วนปากนะครับซึ่งตอนนี้ก็ อยู่ในผมเข้าใจว่าเริ่มมีการทดลองใช้แล้ว นะครับแต่ว่าก็จะมีการพัฒนาต่อยอดนะครับให้ได้ผล
อืม
มากขึ้นนะครับถึงเห็นบอกว่าถึง 99.99% เลยทีมวิจัยทีมนี้นะครับก็จะเขาบอกว่า
99.99 เลยนะ
ตัวน้ำยาบ้วนปากนี้จะไปหุ้มเป็นเขาเรียกไปทำลายชั้นไขมันที่หุ้มตัวเชื้อไวรัสนะครับมันก็จะแพร่กระจายไม่ได้ต่อไป
อืม อืม
นะครับก็แหมมันก็เป็นนวัตกรรมดีๆนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลของเรานะครับร่วมเรียกช่วยคิดนะครับเพื่อที่จะยับยั้ง เชื้อโรคนี้นะครับให้เขาเรียกอะไรมันคงไม่หมดไปนะครับแต่คงจะต้องอยู่ว่าเราจะอยู่ร่วมกับ โรคนี้อย่างไรแล้วในอนาคตอาจจะต้องเปลี่ยนมุมคิดแล้วนะอาจารย์ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนมุมคิดนะว่ามันคงจะเหมือนหวัดหรือไข้หวัดใหญ่ที่มันไม่หายไปไหนจากโลกนี้แล้วล่ะ
อืม
มันคงจะเป็นอยู่เรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับแล้วเราจะอยู่ในระบบวงจรชีวิต ลักษณะแบบนี้อยู่ตลอดไปคงลำบากเพราะจริงๆกระบวนการของ มิติในเชิงเขาเรียกเชิง เศรษฐกิจมันไปไม่ได้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเขาเรียกว่า sustainability ไงมันคือการสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ และก็สังคมนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยเพราะฉะนั้นขาใดขาหนึ่งจะไป อย่างเดียวมันคงเป็นไปไม่ได้จะอย่างตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่าเรื่องผลกระทบไม่ว่าจะเป็นทะเลท้องทะเลธรรมชาติอะไรเงี้ยฟื้นตัวเร็วมากนะ ยกเว้นในเรื่องขยะพลาสติกซึ่งเยอะขึ้น นอกนั้นเนี่ยฟื้นตัวเร็วมากนะป่าไม้อะไรท้องทะเลอะไรเนี่ยฟื้นตัวเยอะมากเลยครับในช่วงโควิด2ปีนี้ แต่ว่ามันจะไปในทางเดียวสิ่งแวดล้อมมันเป็นไปไม่ได้ไง ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะสิ่งแวดล้อมจะดีโอ้โห improve อย่างเดียวดีขึ้นอย่างเดียวไม่ได้เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันเป็นไงฮะ มันไม่ไป
อืม
เพราะฉะนั้นต้องสมดุลใช่ไหมครับคือมันก็ไม่ใช่ว่าต้องทำลายสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เศรษฐกิจได้ดีมันมีวิธีการไหมที่เศรษฐกิจจะดีด้วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีด้วยแล้วสิ่งแวดล้อมก็ดีด้วยแล้วสุขภาพของเราก็ดีด้วยไง เข้าใจไหมคือเนี่ยคือคำว่า sustainability นี่คือสิ่งที่ตอบว่าความยั่งยืนเนี่ยมันคือการสร้างสมดุลแบบเนี้ย แล้วการสร้างสมดุลแบบเนี้ยจะทำยังไงอันนี้คือโจทย์ที่ เรา คนณปัจจุบันนักวิชาการหรือกลุ่มที่มีความรู้องค์ความรู้ต่างต้องพยายามที่จะคิดออกมาให้ได้ใช่ไหมครับเราจะเอาแต่ว่าเฮ้ยปลอดภัยทั้งหมดทุกคนไม่มีติดโรคโควิดไม่ตายเลยใช่ไหมครับไม่เสียชีวิตเลยไม่มีการนั่นเลยแต่มันกระทบส่วนอื่น แน่นอนว่าระบบวงจรของธุรกิจมันดำเนินไปไม่ได้จะเห็นตอนนี้นี่ก็เริ่มลำบากกันพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างสมดุลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดผมว่าในเรื่องของคำว่าความยั่งยืนนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเอาละหมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับอาจารย์